คือมันมีแค่สองช้อยเองน้องแพรผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ก็คือมีเรื่องอย่างรุนแรงตอนนี้หรือมีเรื่องอย่างรุนแรงมากๆๆๆๆๆในอีกปีถึงสองปีข้างหน้ามันมีแค่สองช้อยเองนะนึกภาพดีกว่านี้ไม่ออกผมมองว่าอิสราเอลฮามาสมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบธรรมดา ล่าสุดเนี่ยนะครับ อิสราเอลเขาเปิดเงื่อนไขที่จะยุติสงครามในฉนวนกาซานะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือต้องให้ฮามาสยอมจำนนอย่างแท้จริงอ่าแล้วก็ปล่อยตัว ปล่อยตัวประกันนะสองร้อยสิบสองคนออกมาแบบไม่มีเงื่อนไข ดูเหมือนว่าจะมีทางออกนะครับแต่มันผมว่ามันยังยากอ่ะนะครับเพราะว่าฮามาสเขาเตรียมสู้เต็มเต็มเต็มแม็กอยู่แล้วเขาไม่เขาไม่ยอมแพ้หรอกถ้าเขาคิดจะยอมแพ้แล้วเขาจะไปลุยทำไมตั้งแต่แรก คือถ้าผมเป็นฮามาสอ่ะผมให้มันเกิดสิ่งนี้ต้องการเกิดสิ่งนี้กันขึ้นมาก็เพื่อเป็นเป็นเหมือนแบบตัวจุดประกายทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างชาติอาหรับคนมุสลิมทั่วโลกซึ่งมันกลายเป็นมันมีความเสี่ยง ที่สงครามมันมันจะแรง เอ่อเรื่องของฮามาสอิสราเอลนี่ก็แรงที่สุดในรอบห้าสิบปีเออมันเลยไม่สามารถบอกได้ว่า เฮ้ยมันจะจบง่ายนะมันจะเป็นแค่ proxy war มันจะเป็นสงครามตัวแทนน่ะ เฮ้ยคุณพูดอย่างนั้นไม่ได้เลยมันไม่มีใครรู้จริงแต่มันน่ากลัว
มาถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่เมื่อกี้พี่ปิงก็แตะไปบ้างแล้วนะคะ ที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นเป็นปัจจัยสำคัญเลย นั่นก็คือเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ พี่ปิงมองแนวโน้มของเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ล่าสุดเหมือน เอ่อสถานการณ์มันจะลดความร้อนแรงลงมาบ้าง นะครับลดความร้อนแรงลงมาบ้างนะครับทองก็เลยหยุดขึ้น นะครับถ้าจำไม่ได้จำได้ไม่ได้ไงไม่รู้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมจะสื่อสารว่าทองอ่ะเก็บเก็บไปเหอะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีปัญหาซ่อนอยู่เยอะมากปัญหาเรื่อง credit crunch ปัญหาเรื่องอื่นๆ ถ้าทองลงมามันคือต้องเก็บเผื่อมีเรื่อง ทองไม่ใช่เป็นสินทรัพย์ที่มีไว้ให้เพื่อเก็งกำไรนะครับ เมื่อสองเดือนก่อนผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกมันเป็นสินทรัพย์ที่เก็บไว้ เพื่อเผื่อมีเรื่อง ถ้าตอนนี้มันก็มีเรื่อง นะครับทองคำในตลาดโลกก็ปรับเพิ่มขึ้นไม่หยุดในทองคำในแง่ของเงินบาทก็ ทำนิวไฮทุกวันทุกวันนะครับ ทีนี้กลับมาว่าสถานการณ์เอ่ออิสราเอลฮามาสเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีที่ทองชะลอการปรับเพิ่มขึ้น นะครับ ก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับ อิสราเอลเขา เปิดเปิดเงื่อนไขที่จะยุติสงครามในฉนวนกาซานะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็คือต้องให้ฮามาสยอมจำนนอย่างแท้จริง อ่า แล้วก็ปล่อยตัว ปล่อยตัวประกันนะ สองร้อยสิบสอง คนออกมาแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม ค่ะ
นะครับ ก็เหมือนทำให้ดูเหมือนว่าจะมีทางออกนะครับ แต่มันผมว่ามันยังยากอะนะครับ เพราะว่าฮามาสเขาเตรียมสู้เต็ม เต็ม เต็มแม็กซ์อยู่แล้ว เขาไม่ เขาไม่ยอมแพ้หรอก ถ้าเขาคิดจะยอมแพ้แล้วเขาจะไปลุยทำไมตั้งแต่แรก
ค่ะ
เคลียร์ไหมฮะ
อืม
มันเหมือนแบบ น้องแพร อยู่ดีๆก็โดนข้างบ้านมาบุกตบนะ โดนข้างบ้านมาบุกตบ ข้างบ้านอยู่ดีๆมาทำเราเนี่ย เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าน้องแพรอาจจะต้องไปบุกตบกลับ
อืม
อ่า ข้าง ข้างบ้านก็เตรียมหมารอทันทีเลย เตรียมกับดักรอน้องแพรกลับมาใช่ป่ะ ก็เตรียมขย่ำเลยอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าฮามาสทำไปเขารู้อยู่แล้วว่าอิสราเอลจะต้องเล่นกลับหนักๆ แล้วฮามาสทำไปทำไม นี่เป็นคำถามตั้งแต่วันแรกที่เขาลุยนะ ผมถามในทุกๆไลฟ์เลย
อืม
ทำไปทำไม มันไม่ใช่การทำในเชิงสัญลักษณ์แน่ๆ จะบอกว่ามันครบรอบ ห้าสิบ ปีสงครามคิปปูอย่างเงี้ย มันดูไม่ make sense อ่ะ เพราะว่าครั้งนี้เล่นแรง
ค่ะ
นะครับ แล้วผมว่าสิ่งที่ฮามาสเขาต้องการจริงๆในตอนนี้คือต้องการให้อิสราเอลลุยเข้ามาในฉนวนกาซา พอลุยเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ ด้วยความที่ความเป็นอิสราเอลอ่ะ ก็ลุยจะลุยแหลกแหวกสะบัดแล้วติดกับดักบางอย่าง ก็คือภาพของความโหดร้ายมันจะเกิดขึ้น เช่น เรื่องของการที่โรงพยาบาลในฉนวนกาซาโดนถล่ม จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเถียงกันอยู่เลยว่ามันเป็นฝีมือใคร ถ้าเกิดคุณไปฟังจากสื่อตะวันตกก็จะมีเผยเผยแพร่ภาพว่าจรวดอันนี้มันไม่ได้มาจากฝั่งอิสราเอล แต่พอคุณไปหาคลิปอื่นๆดูคุณก็จะค้นพบว่ามันก็ไม่ได้มาจากฮามาสเหมือนกัน
ค่ะ
ฉะนั้นมันจะมีภาพความรุนแรงแล้วหามือใครดมอ่ะยากแล้ว แต่ว่ามันจะสร้างความเจ็บปวดให้กับ เอ่อ คนปาเลสไตน์
อืม
แล้วนับวันเนี่ยมันก็จะยิ่งทวีก่อเกิดให้เกิดความคับแค้นใจ ความเครียดแค้นใจในหมู่คนมุสลิม แล้วก็ชาติอาหรับต่างๆ คือถ้าผมเป็นฮามาสอ่ะ ผมให้มันเกิดสิ่งนี้ ต้องการเกิดสิ่งนี้กันขึ้นมาก็เพื่อเป็นตัวจุด เป็นเหมือนแบบตัวจุดประกายทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างชาติอาหรับคนมุสลิมทั่วโลก เพื่อได้เวลา เพื่อได้เวลาแล้วอ่ะ เพื่อได้เวลา เออ ไม่ค่อยอยากพูดว่าจะได้เวลาอะไร เพราะว่าโลกใบนี้มันอยู่ภายใต้กติกาของอเมริกามานาน เออ เพื่อได้เวลา ซึ่งมันกลายเป็น มันมีความเสี่ยงที่สงครามมัน มันจะแรง
อืม
เคลียร์ไหมครับเออมันมันมีความเสี่ยงจริงๆนะ ต้องเข้าใจก่อนว่าครั้งนี้คุณมันเป็นเหตุการณ์อิสราเอลฮามาสมันเป็นเหตุการณ์ที่มันมาอยู่ในยุคที่ เราจะเรียกว่า deglobalization อ่ะมันเป็นโลกที่ เรา อะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะย้อนเวลากลับไปสักประมาณ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะน้องแพรเวลาคุณพอพูดถึงสงครามคุณจะรู้สึกยังไง คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เราจะมีสงครามไปทำไมมันสงครามมีแล้วเนี่ยมันอดอยากปากแห้งนะครับ
อืม
แล้วก็โลกมันก็เป็นเรื่องของ globalization โลกาภิวัตน์อยู่ร่วมกันเออทุกคนก็เจริญเติบโตเรื่องการแข่งกันทางด้านการเจริญโตเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเขียนไหมครับ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันน่ะโลกมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วมันเห็นได้ชัดว่า มันเกิดการระยะห่าง นะประเทศที่มันเอาเปรียบมันก็เอาเปรียบแล้วมันก็เติบโตไปเรื่อยๆก่อหนี้ก่อสินมันก็ยังเติบโตได้ไม่แคร์ใครอย่างอเมริกา ส่วนประเทศอื่นๆก็ยังยากจนกันต่อไป
อืม
ถูกดูดถูกล้างผลาญทรัพยากรต่อไป คือมันเริ่มได้เห็นแล้วมันเริ่มเห็นการอดรนทนไม่ไหวของหลายๆส่วนของโลก นะครับเริ่มมีสงครามที่ไม่ต้องแคร์อะไรอีกทั้งนั้นอย่างเช่นรัสเซียยูเครนนี่ก็ถือว่าเป็นสงครามที่แรงที่สุดนับตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เห็นว่ามันเป็นยุคที่พร้อมมีเรื่องอ่ะแล้ว เอ่อเรื่องของฮามาสอิสราเอลนี่ก็แรงที่สุดในรอบห้าสิบปีอย่างเงี้ย เออมันเลยไม่สามารถบอกได้ว่า เฮ้ยมันจะจบง่ายนะมันจะเป็นแค่ proxy war มันจะเป็นสงครามตัวแทนน่ะเฮ้ยคุณพูดอย่างนั้นไม่ได้เลยมันไม่มีใครรู้จริง อืมแต่มันน่ากลัว จริงๆนะ เออ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะจบง่ายโอ้โห
ค่ะ
เออง่ายดีเนาะเอา ถล่มจรวดเสร็จแล้วก็ลุยๆกันแล้วจบเหรอ มันไม่มันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะดิ มันต้องมีเจตนาที่ซ่อนอยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดคุณไปเข้าใจความสัมพันธ์ในพื้นที่ตรงนั้น นะฮะในพื้นที่เขาเรียกว่าแผ่นดินคานาอันเนี่ย นะในที่มันเป็นพื้นที่ที่มันมี ข้อพิพาทวิวาทกันเพราะว่ามันมีเรื่องของหลักสามศาสนาอยู่ข้างใน ทั้งศาสนายิวศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม ต้องการแย่งผืนดินเนี้ย เพราะเขาถือว่ามันเป็นดินแดนที่พระเจ้าสัญญาว่าจะประทานให้ เห็นไหมครับกับชนชาติอิสราเอล นะครับ คือถ้าเกิดคุณอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลก็ชนชาติอิสราเอลถ้าเกิดคุณไปอ่านพระคัมภีร์อื่นผมไม่รู้ว่ามันหมายถึงดินแดนที่พระเจ้าสัญญาให้กับอะไรก็แต่ว่าหลักๆแล้วก็มาจากเรื่องของเอ่อตัว เอ่อโมเสส นะที่นำพาชนชาติอิสราเอลเนี่ยเดินข้ามเรดซีมาแล้วก็มายังแผ่นดิน เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาว่าจะให้
ค่ะ
เห็นไหมเราก็ตีกันสามศาสนา แล้วก็แย่งแผ่นดินนี้กันมาเป็นพันๆๆๆปีอ่ะ เพราะฉะนั้นความลึกซึ้งของเรื่องราวมันเยอะแล้วก็ทำให้ดินแดนตะวันออกกลางเนี่ยมันถึงได้สงบสุขยาก นะด้วยความที่ดินแดนตะวันออกกลางมันมีทรัพยากรอย่างน้ำมันนะครับวิธีการที่ดีที่สุดที่อเมริกาจะได้ทรัพยากรน้ำมันที่จะเข้าไปตั้งรกรากมีบริษัทขุดเจาะน้ำมันได้ก็คือต้องไม่ให้กลุ่มชาติอาหรับอ่ะมันเข้มแข็ง แล้วเขาก็ทำมาตลอดแล้วทุกวันนี้มันอาจจะถึงเวลาที่
อืม
มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่อเมริกา คิดแล้วก็ได้ ก็ไม่รู้ นะมันมันจึงน่ากลัวนะครับ
ค่ะ แล้วก็ถือว่ายังไม่จบง่ายๆด้วยนะคะในมุมมองของพี่ปิงนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีอีกประเด็นหนึ่งด้วยค่ะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะของงบประมาณเพื่อจะช่วยเหลืออิสราเอลและยูเครนค่ะพี่ปิงมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ น่าจะผ่านยาก
อืม
ผ่านยากผ่านยากหนึ่งปีหน้าอเมริกามีเลือกตั้ง ผมมองว่าไม่น่าเชื่อเลยนะผมอ่ะก็เคยคิดว่าหูพอเป็นโจไบเดนมาเนี่ยโลกมันน่าจะสงบสุขสันติมากขึ้น นะผมก็เบื่อทรัมป์นั่งเปลี่ยนแปลงเป็นไบโพล่ารายวันนะครับเดี๋ยว Twitter ทีหุ้นขึ้น Twitter ทีหุ้นลงตอนนั้นเกลียดทรัมป์มากเลยนะ แต่กลายเป็นว่าตอนทรัมป์อ่ะโลกมันไม่ได้ร้อนแบบนี้ คือตอนทรัมป์เราเราคิดว่าโลกร้อนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่น่าเชื่อว่าไบเดนแม่งทำให้โลกมันร้อนยิ่งกว่าเดิมอ่ะ คือมันน่ากลัวมากเลยนะไบเดนเนี่ยคือไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ นะครับ ทีนี้กลับมาว่าปีหน้ามันจะมีเลือกตั้งแล้วสภาคองเกรสเนี่ย เพิ่งมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นก็คือโหวตเฉดคุณเฉด เอ่อคุณมิกแมคคาที่ออก เฉดหัวใช้คำว่าเฉดหัวแล้วกันนะฮะออกจากตำแหน่งประธานสภาซึ่งมันเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก นั่นหมายความว่าแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามิกแมคคาที่ทำไมต้องโดนเฉดหัวออกไป เพราะมิกแมคคาที่มักจะอลุ่มอร่วยกับแนวทางของโจไบเดนกับพรรคเดโมแครต ทั้งๆที่มิกแมคคาที่นะครับเป็นเปรียบเสมือนเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวหัวหน้าทีมสสอ่ะ ของฝั่งรีพับลิกันน่ะ อ่าเขาถึงได้เป็นประธานสภาเขียนไหมฮะ เออแต่แบบว่าเวลาที่ผ่านมาแล้วการโหวตนะฮะกฎหมายต่างๆการขยายเพดานหนี้มิกแมคคาที่ก็พยายามที่จะ ให้ให้มันจบให้ลงอ่าจบให้ลงก็คือโหวตให้ผ่านอ่าไม่เล่นเกมการเมืองหนักอย่างเงี้ยซึ่งสมาชิกรีพับลิกันส่วนใหญ่เขาไม่ชอบ และโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยมันมีเสียงปฏิกิริยาต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณที่เอาไปสนับสนุนยูเครนเนี่ยเยอะ เคลียร์นะครับอ่าแล้วล่าสุดยังจะมาของงบประมาณเพื่อไปสนับสนุนอิสราเอลอีกผมเชื่อว่าผ่านยาก เกมการเมืองมันจะทวีความร้อนแรงมากๆในอเมริกาพอผ่านยากปุ๊บหุ้นอเมริกาลง
อืม
เพราะว่าอีกฎหมายงบประมาณปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็นกฎหมายชั่วคราวเนี่ยนะครับมันเป็นแบบ extra budget เนี่ยที่ใช้อยู่เนี่ย มันมีอายุถึงแค่สิบเจ็ดพฤศจิกายน Goldman Sachs เลยแทงไว้ล่วงหน้าเลยยังไงก็ต้องเกิด government shutdown เขาคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
หุ้นลงอีกเดือนหน้า
โอเค แล้วเรื่องนี้เองเรื่องสงครามนี้เองที่พี่ปิงมองว่าไม่จบง่ายๆแบบนี้ค่ะจะส่งผลต่อตลาดหุ้นแบบมีนัยสำคัญไปอีกนานแค่ไหน
คือ คือถ้ามันมันไม่ได้ไปบานปลายแบบว่าชาติอาหรับลงมาร่วมขบวนด้วยอิหร่านมาเล่นด้วยมันก็จะตุงตังตุงตังตุงตังแบบนี้มีภาพความโหดร้ายมาเรื่อยๆแล้วรอเวลาที่ระเบิดลูกใหญ่จะเกิดขึ้นจริงๆอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คือมันมีแค่สองช้อยเองน้องแพรผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้ก็คือมีเรื่องอย่างรุนแรงตอนนี้ หรือมีเรื่องอย่างรุนแรงมากๆๆๆๆๆในอีกปีถึงสองปีข้างหน้า มันมีแค่สองช้อยเองนะนึกภาพดีกว่านี้ไม่ออก อ่ะมีเรื่องอย่างรุนแรงตอนนี้เลยก็ลุยเลยนะชาติอาหรับ นะครับอ่าก็ปกป้องชาวปาเลสไตน์นะครับ แล้วก็เอ่อเอ่ออย่างน้อยเวสต์แบงก์ก็ชาติอาหรับก็มาช่วยกันสนับสนุนนะครับ ในฮามาสอ่าในตัวฉนวนกาซาจะไม่ยุ่งอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเลบานอนอาจจะลงมาร่วมด้วยนะครับซีเรียมาร่วมด้วยว่าไป นะครับ ก็อาจจะมีตั้งแต่ตอนนี้นะนี่คือกรณีที่แย่นะฮะแย่ที่สุดเลยก็คือระยะสั้นก็มีเรื่องเลยนะฮะแย่มากกว่านั้นก็คืออีก หนึ่งถึงสอง ปีมีเรื่อง นะครับอ่ะทีนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีก หนึ่งถึงสอง ปีมีเรื่องผมว่าชาติอาหรับคือเก็บความคับแค้นในใจ แล้วคิดการใหญ่ ต้องคิดการใหญ่คือมันจะบุ่มบ่ามไม่ได้ลุยตอนนี้เลยเดี๋ยวแพ้ เออมันต้องคิดกันใหญ่คือถึงจุดที่แบบว่าเอาวะ ฉันไม่ทนมันละอเมริกา อ่ะทีนี้พอไม่ทนอเมริกาละได้เวลาวางแผนกัน มันไม่ใช่ว่าไม่ทนแล้วลุยเลยลุยเลยตอนนี้แพ้ เขียนนะครับอ่ะก็รอเวลาไปว่ามันจะเมื่อไหร่นะฮะสงครามครั้งใหญ่นะแปลว่ามันมีความเสี่ยงมากที่จะเกิดในช่วงอายุเรานะครับ ในอีกไม่นานนี้ นะเพราะว่าผมมองว่าอิสราเอลฮามาสมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ
อืม
ธรรมดา นะครับอ่ะทีนี้พอสงครามใหญ่ในอนาคตมันจะเกิดขึ้นก็แปลว่าระยะสั้นมันจะไม่มีอะไร มันก็จะเป็นแต่เฉพาะในพื้นที่ในบริเวณฉนวนกาซานะครับเราก็จะได้เห็นภาพความรุนแรง นะครับมีผู้บาดเจ็บล้มตาย นะครับแล้วก็มีการประท้วงในหลายๆจุดทั่วโลก ทั้งประท้วงสนับสนุนอิสราเอลแล้วก็ประท้วงสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ มันจะมีอย่างเงี้ยทั่วโลก แล้วมันจะกลายเป็นความขัดแย้งลึกๆที่อยู่ในใจ
ค่ะ
จุดตรงนี้มันจะทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะเติบโตได้ช้าการค้าโลกจะมีปัญหา คืออืดๆทุกคนจะไม่กล้าอยู่กันแบบกลัวๆรู้ว่ามันจะมีเรื่องในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นเศรษฐกิจโลกมันก็จะเติบโตแย่จากนี้เป็นต้นไปไม่มีทางผมนึกภาพไม่ออกเลย ว่าเศรษฐกิจโลกมันจะเติบโตได้ดีแบบเดิมได้ยังไงมันไม่มีเลย ยกเว้นจีนมันจะแบบโอ้โหรุ่งเรืองมากซึ่งจีนก็จะเติบโตดีไม่ได้บอกได้เลย เพราะอะไรครับติดกับดักเรื่องของ เอ่อตัวหนี้ภาคสังหาไม่พอ ยังอยู่ในช่วงการที่ต้องมานั่งไฟติ้งกับอเมริกาด้วย มันยากนะ มันยากมากเลยอ่ะ อ่า ในขณะเดียวกันยุโรปก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะเป็นตัวกลางที่ดีในการที่จะไปขอให้รัสเซียเนี่ยเลิกกับเลิกรบกับยูเครน ยุโรปมันก็ยังทำตัวเป็นคนกลางที่ไม่ดี ก็คือไม่ใช่คนกลาง คือมันกลายเป็นว่าโลกมันเต็มไปด้วยมีแต่จุดไหนก็มีแต่เต็มปัญหาที่รุนแรง เศรษฐกิจโลกโดยภาพรวมแล้วมันมีแต่จะเติบโตน้อยลง น้อยลง น้อยลง หุ้นก็จะเติบโตยาก เพราะว่าผมเชื่อว่าจำดีๆนะฮะ หุ้นเนี่ยจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีอยู่สองอย่างด้วยกัน แค่สองปัจจัยเองก็คือ L คูณ G
ค่ะ
L ก็คือ liquidity G ก็คือ growth จำสูตรนี้ไปเลยนะฮะหรือ
อืม
G คูณ L ก็ได้
ค่ะ
อันนี้ผมเพิ่งคิดเอง คือกำลังจะเขียนบทความเรื่อง G คูณ E
ค่ะ
นะครับ กำลังเขียนบทความเรื่อง G คูณ E G คูณ E ก็คือ G ก็คือ genetic E ก็คือ environment นะ genetic ก็คือเรื่องของ ยีน นะฮะ เรื่องกรรมพันธุ์ environment ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม กำลังจะเขียนบทความเรื่องการเลี้ยงลูก
อืม
นะฮะ อ่า ก็เลยเอามา เอามาปนกับเรื่องหุ้นเลยว่า เฮ้ย การที่หุ้นมันจะขึ้นได้ขึ้นอยู่แค่สองอย่างเองก็คือ growth กับ liquidity growth ไม่ดี แล้ว liquidity เป็นยังไงตอนนี้ FED มันก็ยังทำ คิว ที อยู่ และก็ดูดซับสภาพคล่องอยู่ เอ็ม ทู ของอเมริกาเองก็เตรียมติดลบอยู่ งั้นสภาพคล่องก็ไม่ดี growth ก็ไม่ดี หุ้นจะเป็นยังไง ก็เป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละ น้องแพร ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ขึ้นก็จะขึ้นไม่จริง แล้วก็ความจริงก็คือเน้นลง มันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ซึ่งเราก็เคยคุยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะ ว่าว่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อืม